หากนึกถึงนักแสดงวัยรุ่นที่มักเล่นบทร้ายๆฮาๆก็ต้องมีชื่อของโต้ส อัครัชจิตตศิริติดโผอยู่ด้วยนะคะ เพราะตั้งแต่เข้าวงการเรื่องแรกก็แสดงในภาพยนตร์เรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้นปี 2557 แล้วก็รับบทวัยรุ่นห้าวๆกวนๆเรื่อยมา แต่การต่อยอดผลงานในวงการบันเทิง เจ้าตัวยอมรับว่าเกือบ 8 ปีที่เป็นนักแสดงยังคงได้รับบทบาทไม่หลากหลายค่ะ ซึ่งโต๊ดมองว่าอาจเป็นเพราะตนเองมีภาพจำจากบทวัยรุ่นทั้งที่ใจจริงก็อยากพัฒนาฝีมือการแสดงให้มากกว่านี้ โดยเฉพาะบทดราม่าค่ะ
ผมก็ อยากจะได้ รับบทที่ท้าทายมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับอยาก ลองดึงศักยภาพของตัวเองว่าจะได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับและทำให้เราแบบว่าเราจะได้เก่งขึ้นเราจะได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเรารู้สึกว่าตอนนี้เรายังไม่เก่งเลยเรารู้สึกว่าเรายังได้แค่เนี้ยแต่เราก็ดูจากพี่ๆที่เราร่วมงานใช่ไหมครับว่าการแสดงของเขาคือแบบว่าทำให้เราแบบว่าอุ๊ยอยากจะลองอะอยากจะลองแบบนี้อยากจะลองแบบเนี้ยอยากจะเก่งเหมือนพี่เขาอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
บทบาทไหนที่เราอยากลอง
อยากดราม่าแบบสุดๆอะไรเงี้ยฮะ อยากดราม่าสุดๆเพราะยังไม่เคยเพราะปกติโตก็เล่น comedy มาใช่ไหมครับพอ comedy แล้วก็มานิ่งบ้างแล้วก็มาร้ายอะไรเงี้ยครับแต่อยากลองแบบดราม่าจริงๆแบบเกี่ยวกับชีวิตอะไรเงี้ย
ตอนนี้โต๊ดมีละครเรื่องใหม่ที่ยังคงรับบทร้ายๆฮาๆนะคะ แต่เจ้าตัวมองว่าก็ยังมีประสบการณ์ใหม่ให้ได้เก็บเกี่ยว เพราะว่าเรื่องนี้เป็นแนวพีเรียดค่ะ สมัยรัชกาลที่ 3 ทำให้ต้องศึกษาเรื่องการใช้ภาษาคำศัพท์และการออกเสียงต่างๆ ตอนนี้ก็ถือคติทำงานเต็มที่และพัฒนาฝีมือกับทุกโอกาสที่มีเข้ามาค่ะ